สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับ saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะวันนี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่ดิฉันจะเป็นเรื่องราวความคืบหน้าของการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่คนไทยทุกคนนั้นเฝ้าติดตามความคืบหน้าในส่วนต่างๆอยู่นะคะและวันนี้ดิฉันพามาดูอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่กรมอู่ทหารเรือที่ฝั่งธนบุรีนะคะซึ่ง เป็นสถานที่สำคัญตั้งแต่ครั้งประวัติศาสตร์ยุคกรุงธนบุรีมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันและในวันนี้กำลังปฏิบัติภารกิจที่สำคัญยิ่งในชีวิตของผู้ปฏิบัติงานทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือการได้รับมอบหมายให้จัดทำเชือกฉุดชักราชรถในริ้วขบวนอัญเชิญพระราชอิสริยยศต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นริ้วขบวนอัญเชิญพระโกศพระบรมศพริ้วขบวนอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิและพระราชสรีรางคารในการพระราชพิธีครั้งสำคัญนี้ค่ะเรามาฟังความหมายความสำคัญและความคืบหน้าของงานนี้กับท่านพลเรือตรีดร.สมัย ใจอินทร์ผู้อำนวยการอู่ทหารเรือธนบุรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้องเรียนถามพี่สมัยก่อนว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยใช่ไหมที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นหน่วย ทหารที่สร้างขึ้นในวังส
ค่ะ
มัยตอนต้นรัตนโกสินทร์นะครับแต่ถ้าความเป็นมาก่อตั้งดั้งเดิมมาตั้งสมัยกรุงธนบุรี
ค่ะ
ตอนที่พระเจ้ากรุงธนท่านมาสร้าง วังหลวงไว้ที่วังเดิมนะครับที่นี่คือบริเวณของพระราชนิเวศซึ่งเป็นที่พำนักของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งท่านก็เหมือนกับเป็นแม่ทัพ
ค่ะ
หน้าของสมัยกรุงธนนะครับแล้วก็สร้างไว้
ค่ะ
ติดกับ <coughs> บ้านช่างหล่อ
ค่ะความหมายคล้ายวังหน้า
นะครับ ครับคล้ายๆวังหน้าแล้วก็
ค่ะ
การสร้างสรรพกำลังของชาติเนี่ยสมัยก่อนก็สร้างด้วยอำนาจทางทหารอยู่แล้วนะครับก็จึงมีบ้านช่างหล่อซึ่งมีหน้าที่หล่อ
ค่ะ อาวุธดาบอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะบอกว่าหล่อพระ นะครับแต่จริงๆแล้วการที่มีบ้านช่างหล่อที่นี่ก็หมายความว่าไว้หล่อศาสตราวุธต่างๆตั้งแต่มีดดาบปืน
ค่ะ
นะครับที่บริเวณแถวนี้นะครับขุดลงไปเนี่ยจะเจอปืนโบราณมากมายนะครับ
อย่างนั้นเหรอคะ
ปืนตั้งแต่สมัยกรุงธนหรือแม้กระทั่งบางกระบอกเราเชื่อว่าเป็นปืนที่ตกค้างมาตั้งแต่สมัยก่อนกรุงแตกนะครับก็เป็นปืนโบราณละ
ค่ะ
ก็เราก็ยังต้องเก็บรักษาไว้
ค่ะ
<coughs> ขนานกันแถวนี้ก็จะมีบ้านขมิ้นนะครับ บ้าน มะตูม นะซึ่งเป็นยาของคนในยุคนั้นนะครับเพราะว่าถ้าใครเป็นโรคผิวหนังก็มียาให้ใครเป็นโรคเลือดโรคลำไส้ก็มียาพร้อมเพราะว่าเขตนี้คือเขตพระราชวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหมายความว่าคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดศึกสงครามก็จะมารวมศูนย์บัญชาการกันอยู่ที่นี่
รวมพลกันอยู่ที่นี่
ทุกอย่างต้องอยู่พร้อมกันที่นี่ทั้งองค์ความรู้ทั้งกำลังทหารทั้งแพทย์ทั้งยา
ค่ะ
อาวุธต่างๆต้องพร้อม
บ้านขมิ้นบ้านบุบ้านบาทก็เลยอยู่ละแวกนี้หมด
<coughs> ครับ อยู่ละแวกนี้หมดแล้วก็สืบสานกันมาลูกหลานปัจจุบันนะครับก็ยังเป็นบางคนเนี่ยเขาก็ยังสืบสานตระกูลไปได้ถึงตอนตั้งกรุงธนบุรี250 ปีที่แล้ว
โอ้โห
นะครับ มาถึงยุคสมัยรัชกาลที่5เนี่ยแต่ก่อนที่นี่เนี่ยก็เป็นพระราชนิเวศคือตำหนักเดิมของ
ค่ะ
รัชกาลที่1ก่อนที่ท่านจะเสด็จขึ้นครองราชย์นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่พำนักของเจ้านาย พอถึงรัชกาลที่5ท่านก็พระราชทานยกให้เป็นที่ตั้งของหน่วยทหารเรือ
ค่ะ
ก็ตั้งโรงหล่อเป็นแห่งแรกนะครับ
ค่ะ
ตั้งโรงเรียนนายสิบทหารเรือตั้งโรงเรียนนายร้อยสมัยนั้นยังเรียกโรงเรียนนายร้อยครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่มาของโรงเรียนนายเรือในปัจจุบัน
ค่ะ
โรงเรียนนายเรือในที่สุดก็ย้ายไปที่ไว้ที่วังเดิมย้ายไปไว้ที่โรงเรียนราชินี
ค่อยๆขยายตัวไปแต่จริงๆคือรากฐานของทหารเรือเนี่ยอยู่บริเวณนี้
ย้ายไปเกล็ดแก้วก็ย้ายขยายตัวไป บริเวณนี้แหละครับเป็น
ค่ะ
กองทัพเรือยุคใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับก็แต่ก่อนหน้าแม่น้ำเจ้าพระยาที่คุ้งน้ำเนี่ย
ค่ะ
คุ้งน้ำหน้าวัดพระแก้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เต็มไปด้วยเรือรบทั้งนั้นนะครับตั้งแต่สมัยยุคเรือใบ
ค่ะ
จนถึงยุคเรือไอน้ำ
ค่ะ
จนถึงยุคเรือรุ่นใหม่จนกระทั่งประมาณต้นปี
ค่ะ
2520 เราก็ต้องย้ายเรือใหญ่ไปไว้ที่สัตหีบไปไว้ที่ปากน้ำป้อมพระจุลหมดแล้วนะครับ
เพราะเมืองหลวงมันขยายตัวขึ้นค่ะ
เมืองหลวงขยายมีสะพานมากขึ้นก็
ค่ะ
รบกวนประชาชนนะครับเวลาเรือรบเข้าทีรถติดกันทั้งเมืองคงจะเดือดร้อนแต่ว่าที่ตั้งของหน่วยทหารปัจจุบันก็ยังอยู่ที่นี่นะครับในส่วนของที่เป็นต้นทานสายวิชาช่างของทหารเรือเนี่ยยังอยู่ครับก็ยังรักษาองค์ความรู้รักษาคน
ค่ะ <laughs> อืม ค่ะ ค่ะ
รักษาสืบสานประเพณีหลายเรื่องนะครับตั้งแต่การซ่อมทำเรือพระราชพิธี
ค่ะ ค่ะ
เรือสำคัญสำคัญเช่นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่ง นารายณ์ทรงสุบรรณเป็นต้นนะครับต่อที่นี่นะครับเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
2537 ครับก็ผ่านมา
ค่ะ
20 กว่าปีแล้ว รวมถึงองค์ความรู้อย่างอื่นเช่นการทำเชือกฉุดชักพระราชรถเป็นต้น
ค่ะจริงๆแล้วบริเวณกรมอู่ทหารเรือที่ฝั่งธนนี้นะคะก็มีอาณาบริเวณมากมายแล้วก็มีอาคารอะไรต่างๆซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติการมากมายแต่จุดที่เราอยู่ตรงนี้เป็นอาคารโรงขยายแบบเรือรบโบราณเหรอคะ
ใช่ครับ
อาคารนี้คือยังคงสภาพเดิมเอาไว้อยู่
รากฐานเดิมเนี่ยอาคารเนี่ยสร้างตั้งแต่เริ่มสร้างตั้งแต่ประมาณ130 ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในโบราณเนี่ยเวลาเราไม่มีคอมพิวเตอร์ นะครับเวลามีแบบต่อเรือแล้วเนี่ย จะขยายจากพิมพ์เขียวให้เป็น
ให้เท่าจริง
ของจริงเนี่ย มันต้องมีหลายขั้นตอน
ค่ะ
ขั้นตอนหนึ่งก็คือเอาพิมพ์เขียวมาขยายลงไปในพื้นแบบนี้ครับ
ค่ะ
<coughs> แล้วก็เขียนออกมาว่า มิติของเหล็กที่จะต้องตัดที่ต้องเจาะตรงไหนอย่างไรเนี่ยทำกันที่นี่
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียก loft house
ค่ะ
ภาษาไทยก็เรียกว่า
โรง <chuckles> ค่ะ
โรงขยายแบบครับก็คือขยายแบบให้เป็นของจริงเพื่อจะได้เอาไปเชื่อมไปย้ำหมุดไปต่อเป็นเรือรบนะครับ
เลยต้องเป็นโรงโล่งๆกว้างๆแบบนี้
กว้างอย่างไรแบบนี้เพราะว่าขนาด
เพราะว่าต้องออกมาเป็นเรือรบจริง
ใช่ครับ ขนาดแผ่นเรือเนี่ยมันจะใหญ่นะครับแล้วเรือโบราณหลังนี้ครับ
ค่ะ
<coughs> รัชกาลที่ 5 ท่านก็เคยเสด็จตอนเมื่อครั้งที่เสด็จมาเปิดอู่ ตอนนั้นเรียกว่าอู่เรือหลวงนะครับยังไม่ได้เป็นกองทัพเรือแบบปัจจุบันยังเป็นอู่เรือหลวงอยู่เรือทุกลำเป็นเรือหลวงนะก็เสด็จที่นี่เพื่อจะทรงเปิดอู่ประกอบพิธี
ค่ะ ค่ะ
เปิดอู่นะครับรัชกาลที่ 9 ท่านก็เคยเสด็จครับในตอนที่มาประกอบพิธีปล่อยเรือต่อ 91 ลงน้ำนะครับในยุค 50 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ที่นี่
ครับ
ค่ะ
บริเวณนี้เลยนะครับแล้วอาคารโบราณเนี่ยเราก็ยังเก็บรักษา
ค่ะ
ไว้อยู่ ต้อง <coughs> บอกว่าเป็นไม้สักทองนะครับ
นี่คือไม้สักทองทั้งหลัง
ถึงไม้สักทองครับทั้งหลังแล้วก็ถึงไม่มีปลวกไม่มีอะไรมากินได้
โอ้ค่ะก็ถือว่าเป็นอาคารอนุรักษ์อย่างหนึ่งแล้ววันนี้อาคารหลังนี้ก็ได้ใช้เป็นฐานปฏิบัติการสำคัญที่จะถวายงานในหลวงรัชกาลที่
นะครับ
9 ด้วยนะคะอย่างที่เราเห็นข้างหลังนี้ก็คือการถักทอเชือกฉุดชักราชรถจริงๆแล้วกรมอู่ทหารเรือไม่ได้เพิ่งถวายงานลักษณะนี้เป็นครั้งแรกก่อนหน้านี้ได้ถวายงานพระบรมศพหรือพระศพแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ใช่ครับ ครับมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับเพราะว่าเชือกกับทหารเรือเนี่ยเราผูกพันกันมานานนะครับเพราะทหารเรือสมัยก่อนที่เป็นยุคเรือใบเนี่ยมันไปได้ด้วยเชือกด้วยรอกด้วยการ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับเชือกนะครับไม่งั้นแล้วเราจะผูกรัดมัดตรึงต่างๆไม่ได้ ใบเนี่ยไปได้ด้วยเชือกนะครับ
เพราะฉะนั้นคือทักษะความเชี่ยวชาญที่ต้องทหารเรือ
ต้องอยู่ที่ทหารเรือครับแล้วก็
ค่ะ
งานโลหะบางอย่างด้วยนะครับก็อยู่ที่นี่เพราะเรามีโรงหล่อมีขึ้นรูปอะไรต่างๆได้เชื่อไหมครับแม้กระทั่ง รั้วของวัดเบญจมบพิตร ครึ่งหนึ่งนะครับทำที่กรมอู่ทหารเรือเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว
อย่างนั้นเหรอคะโอ้โฮ
นะครับอีกครึ่งหนึ่งนำเข้าจากสิงคโปร์ครับ
ค่ะ
รวมไปถึงการตกแต่
ค่ะ
งพระพุทธชินราชจำลองที่ประทับอยู่ที่วัดเบญจมบพิตร หลังจากที่หล่อมาจากพิษณุโลกนะครับมาตกแต่งที่กรมอู่ทหารเรือนะครับแล้วก็ชะลอข้ามน้ำไปเพื่อไปติดตั้งประดิษฐานไว้ที่วัดเบญจมบพิตรนะ
อ๋อ โอ้ความรู้ใหม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานช่างพวกนี้ครับเป็นงานที่ต้องบอกว่ามันผูกพันกับทหาร ผูกพันกับคนไทยมาแต่โบราณนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่รักษาไว้เนี่ยองค์ความรู้พวกนี้จะสูญไปนะครับก็จะกลายเป็นของใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเนี่ยนะครับเป็นราชสำนักเดียวนะครับที่ยังคงรักษา
ค่ะ
โบราณราชประเพณีแบบนี้ไว้
อืม
<coughs> อย่างพระที่นั่งมหาพิชัยพ
พระมหาพิชัยราชรถค่ะ
ระมหาพิชัยราชรถเนี่ยนะครับ สร้างตั้งสมัยรัชกาลที่ 1 แล้วก็มีแบบมาตั้งสมัยอยุธยา
จริงค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะสืบสาวไปลึกกว่านั้นก็คงจะไปได้อีกไกล
ค่ะ
ถามว่า มีประเทศไหน ในโลกนี้ทำได้บ้าง
ค่ะ
หรือรักษาไว้ได้บ้าง
ค่ะ
ไม่มีนะครับ ไม่มี
ค่ะ
หรือถ้าพูดถึงเรือโบราณเนี่ยอย่างเรือกรณีเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี่นะครับถามว่ามีประเทศไหนที่เขามีไม่มีนะครับ
ค่ะ
มีที่เมืองไทยนี่แหละที่เรายังรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่า ทหารเรือทำคนเดียวนะครับอย่างกรณีของ ตอนที่เราต่อเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยกรมอู่ทหารเรือเป็นส่วนหนึ่งในการทำโครงสร้างเพราะงานโครงสร้างเรือเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรา
ค่ะ
แต่การตกแต่งลายไทยต่างๆที่วิจิตรพิสดารอย่างยิ่งเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรมศิลปากร
กรมศิลปากร
เป็นของช่างสิบหมู่
ค่ะ
ซึ่งก็เช่นกันนะครับสืบสาวไปได้ยาวนานมาก องค์คาพยพเหล่านี้ครับองค์ความรู้เหล่านี้ที่อยู่กับสืบสานมาสังคมไทยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ควรค่ากับการอนุรักษ์ แล้วไม่ใช่แค่สมบัติของคนไทยนะครับผมว่าเป็นสมบัติของคนเอเชียทั้งหมด เป็นสมบัติของโลก
มันน่าจะเป็นมรดกโลกเลยล่ะค่ะค่ะแต่ว่าเป็นงาน
เป็นมรดกโลกครับ ในเชิงองค์ความรู้นะครับแต่ <coughs> แล้วก็เป็นที่รู้กันทั่วโลกนะครับทุกคนเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องมาดู
องค์ความรู้ประณีตศิลป์ต่างๆค่ะ
นะครับมีโอกาสได้มาดูเนี่ยเขาก็จะประทับใจไปชั่วชีวิตนะครับว่ามันไม่มีที่ไหนแล้วนะครับที่จะทำของที่วิจิตรบรรจงแบบนี้
ค่ะ ฟังท่านพูดแบบนี้แล้วก็มีความสุขแล้วก็ปลื้มใจในความเป็นคนไทยจริงๆเลยนะคะแล้วก็กำลังอยู่ในจุดที่เป็นจุดความสำคัญในประวัติศาสตร์ด้วยในบริเวณแห่งนี้นะคะ
ครับ
มาถึงเชือกฉุดชักราชรถค่ะต้องขอความรู้ว่าเอาละเราทราบแล้วว่า กรมอู่ทหารเรือหรือว่าทหารเรือเนี่ยมีทักษะมีความเชี่ยวชาญจึงต้องมอบหมายให้เป็นภารกิจในการถวายงานเรื่องนี้แต่ว่าเชือกฉุดชักราชรถมันต่างจากเชือกเรือยังไงคะ
อ๋อต่างกันเยอะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือต้องมีความประณีตบรรจงกว่านะครับเวลาทำเสร็จแล้วก็ต้องหุ้มด้วยผ้าแดงอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าเป็นของที่จะไปใช้กับพระราชรถซึ่งเป็นของสูง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนที่ทำงานในเรื่องนี้ครับก็ต้องไปร่วมพิธีในการขอขมาด้วยนะครับ
ต้องไหว้ครูต้องบวงสรวงเป็นสิริมงคล
ต้องไหว้ครู ต้องบวงสรวงก่อน ครับแล้ว
ค่ะ
ก็มีองค์ความรู้ที่สืบทอดกันมานานนะครับว่าจะต้องเข้าเส้นเชือกนี้อย่างไรเข้าหัวเชือกอย่างไรจุดไหนคือจุดสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จะเห็นว่าบางงานเนี่ยเราก็ใช้ ช่าง ช่างของกรมอู่นะครับซึ่งเป็นพนักงานราชการที่เป็นสุภาพสตรีเพราะละเอียดอ่อนกว่า
ค่ะ ค่ะเห็นผู้หญิงทำเยอะเลย
นะครับ ครับ แต่ความแข็งแรงบางคนก็แข็งแรงกว่าผู้ชายก็มีนะครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้าเชือกเส้นใหญ่ๆเนี่ยเราต้องใช้ช่างที่เป็นผู้ชายเพราะต้องใช้กำลังเยอะ
ค่ะ
ก็เป็นแบบนั้น
ค่ะ
และการเข้าเชือกแบบนี้นะครับถ้าไปดูของโบราณโบราณเนี่ยเขาเข้าได้เก่งมาก
อืม
และโบราณไม่ได้เชือกแบบนี้นะครับไม่ได้เชือกสังเคราะห์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นใยสังเคราะห์แล้ว
ค่ะ
แต่ของโบราณก็เป็นเส้นใยธรรมชาติใช้ป่านบ้างใช้มะนิลาบ้างใช้
ค่ะ
หลายชนิดหรือบางทีก็เป็นหวายนะครับ
ค่ะแปลว่า
ที่จะ
สังเคราะห์นี่คือมีวิวัฒนาการมาแล้ว ทนกว่าด้วยไหมคะ
ทนกว่าครับแล้ว
ทนกว่าของโบราณ
ก็น้ำหนักน้อยกว่าเดิมนะครับไม่เช่นนั้นก็แบกน้ำหนักเชือกกันเยอะนะครับอันนี้ก็เบาลง
ค่ะ ค่ะ วัสดุทั้งหมดเอามาจากไหนอะคะ
เชือกที่ก็ ทำ ถ้าพูดถึงกระบวนการผลิตเชือกทางเรือทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าทำเป็นเส้นใยเป็นเขาที่เขาเรียกเป็นโมโนเมอร์ผลิตในประเทศไทย แต่ตอนที่ทำเป็นโพลิเมอร์เนี่ยส่งไปต่างประเทศประกอบเป็นเส้นเชือกทำในต่างประเทศครับแล้วส่งกลับมาขายเมืองไทย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างน้อยๆเราก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับอยู่ที่มาบตาพุด
อืม
ในอนาคตก็อยากจะเห็นนะครับว่าการผลิตเชือกเรืออะไรต่างๆเรือใบ ซูเปอร์ยอชต์ต่างๆที่มันมีมูลค่าสูงๆเนี่ยน่าจะเริ่มมาทำในเมืองไทย
น่าจะในเมืองไทยครบวงจรเลยนะคะ
เพราะเราทำเป็นอยู่แล้วนะครับโดยเทคนิคเนี่ยเราทำเป็นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากระบวนการทางอุตสาหกรรมกระบวนการทางการค้าขายเนี่ยเดี๋ยวคงตามมาครับก็
ค่ะ
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand 4.0 นะครับ
ค่ะ
ว่าโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้โครงสร้างพื้นฐานทางปัญญาแบบนี้เราน่าจะเชื่อมต่อสายกันให้ได้
ค่ะเราเห็นด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะมีเชือกทั้งที่เป็นขนาดเล็กเกลียวเล็กๆแล้วก็เกลียวใหญ่โดยลำดับอันนี้คือแปลว่าจริงๆมาจากเส้นใยในขนาดเท่ากัน
ครับ อ๋อไม่ครับไม่ครับถ้าเชือกเส้นใหญ่นั่นคือเชือกสำหรับดึง
อ๋อ
ซึ่งต้องออกแรงสูงเหมือนที่เราได้สาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นขบวนในการชักลากพระราชรถเนี่ยจะต้องใช้คน
ค่ะ
ข้างหน้า172คนข้างหลัง 44คนเพราะว่าพระราชรถไม่ได้มีเบรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
44คนข้างหลังเนี่ยคอยเบรกคอยดึงไว้ไม่ให้เร็วเกินไป
ต้องเป็นเบรกค่ะ ค่ะ
รักษาขบวนให้ได้
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ย172คน172คนเนี่ยครับถ้าไม่ออกแรงเต็มที่นะครับช่วยกันค่อยๆดึงไปเนี่ยก็เท่ากับ17แรงม้า
ค่ะ
นะครับ ข้างหลัง44คนก็เท่ากับ4แรงม้าครึ่งประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับการ มันก็รถพ
พระมหาพิชัยราชรถ
ระมหาพิชัยราชรถเนี่ยใช้แรงม้าในการขับเคลื่อนทั้งหมดประมาณ22แรงม้าครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีทั้งเชือกขนาดใหญ่
ครับ ครับ
แล้วก็เชือกขนาดเล็ก
ขนาดเล็กครับแต่ถ้าเชือกที่เป็นวงเล็กที่นี่เห็นนั่นคือไว้สำหรับคล้องบ่า
ตาม การใช้งาน ค่ะ
เพื่อให้สามารถรักษาระดับ ให้เท่ากัน
ให้แต่ละให้พลฉุดชักเนี่ยอยู่ในช่องไฟ
ขบวนจะได้เรียบร้อยสวยงาม ใช่ครับแล้วก็ความสูงของเชือกจะได้อยู่ในระดับเดียวกันจะได้สวยงาม
ไม่คลาดเคลื่อน ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนที่อยู่ในขบวน ฉุดชักเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นราชองครักษ์
ค่ะ
วัน จะเป็นอาหารที่ดูสง่างามทีเดียวครับ
ค่ะค่ะ ในพระราชพิธีครั้งนี้นะคะทางกรมอู่ทหารเรือก็ได้รับมอบหมายให้ต้องทำเชือกฉุดชักในจำนวน 6 องค์นะคะก็คือเชือกฉุดชักพระมหาพิชัยราชรถหมายเลข 9780 เวชยันตราชรถ 9781 ราชรถน้อยหมายเลข 9782 ราชรถน้อยหมายเลข 9783 และราชรถน้อยหมายเลข 9784 รวมทั้งราชรถปืนใหญ่รางเกวียนด้วย
ชุดหนึ่งที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันก็คือชุดที่เป็นของจริง
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับเพื่อใช้ในวันจริง
ค่ะ นี่คือส่วนที่เป็นของจริงนะคะที่เห็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ข้าราชการของกรมอู่ทหารเรือทำอยู่ด้านหลังนี้ค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาขอความรู้กันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับ saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะยังคงอยู่กับท่านพลเรือตรีดร.สมัย ใจอินทร์ผู้อำนวยการอู่ทหารเรือธนบุรีค่ะได้ฟังทั้งเรื่องราวประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าที่ทำให้พวกเรานั้นได้ซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลก่อนๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เราอยู่ในที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของสมัยกรุงธนบุรีและวันนี้ก็ได้เป็นจุดบัญชาการสำคัญในการถวายงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยสำหรับการทำงานถวายในครั้งนี้พูดถึงเรื่องของเชือกฉุดชักราชรถกันต่อค่ะทำเสร็จแล้วใน ชุดที่จะใช้ซ้อมแล้วก็จะมีการส่งมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปเช่นกรมสรรพาวุธทหารบกนะคะแล้วก็กรมศิลปากร
ถูกต้องครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะต้องทำชุดที่จะเป็นพระราชพิธีจริงให้เสร็จสิ้นและชุดนี้คือต้องเก็บรักษาไว้จนกระทั่งวันจริงเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อันนี้คือมีธรรมเนียมปฏิบัติยังไงบ้างคะ
คือโดยโบราณประเพณีก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับหมายว่าของที่จะถวายกับพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ต้องเป็นของที่ทำขึ้นเป็นการเฉพาะ
ทำใหม่
ครับทำใหม่ครับ
ใช้วันจริง
ครับ
จะไม่มีการนำมาทดลองใช้ซ้อมอะไรต่างๆค่ะ
ครับไม่ ก็ไม่เหมาะสม ครับ
ค่ะมีธรรมเนียมที่เป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนรุ่นหลังเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ เรื่องพวกนี้มีครูบาอาจารย์นะครับหมายความว่าคนที่จะเกี่ยวข้องกับงานพวกนี้ก็ต้องผ่านการบวงสรวงผ่านการไหว้ครู
ค่ะ ค่ะ
คือช่างทุกคนเป็นอย่างนั้นนะครับเหมือนศิลปินนะครับศิลปินก็จะมีครูศิลปินที่คอยสั่งสอนกันมา
ค่ะ ค่ะ
องค์ความรู้พวกนี้เป็นองค์ความรู้ที่สืบทอดมากับคนไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เราก็ยังสืบสานกันต่ออยู่ การทำงานพวกนี้จึงเป็นงานที่สำคัญแล้วก็ทุกคนก็ ต้องพูดตรงๆว่าทำงานกันด้วย ความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ระคนกับความอาลัย นะครับก็เป็นงานที่ทำถวายพระมหากษัตริย์ที่พวกเราทุกคน บูชา
รักเทิดทูน
ทุกคนเทิดทูนบูชาพระองค์ท่านนะครับก็เป็นยิ่งเป็นสิ่ง
ค่ะ
ที่สร้างความสำคัญให้กับงานที่เราทำงานทหารยิ่งเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งของสังคมในยุคใหม่เนี่ยบางคนก็อาจจะไปเน้นเรื่องเศรษฐกิจ ไปเน้นเรื่องอื่นมาก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประเทศจะมั่นคงเข้มแข็งได้ก็ต้องมีทหาร ส่วนหนึ่งก็ทหารก็ต้องรักษาธรรมเนียมปฏิบัติพวกนี้ไว้นะครับ ไม่มีประเทศอื่นที่เขาทำแบบนี้กันมากแล้วนะครับยกเว้นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของไทย ผมเรียนตรงๆนะครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่สามารถรักษาประเทศชาติเอาไว้ ในสมัยโบราณเนี่ยเราสมมติเราตกเป็นเมืองขึ้นของคนอื่นเนี่ย องค์ความรู้พวกนี้ก็หายไป
ค่ะ
ความต่อเนื่องของ ราชประเพณีประเพณีพื้นบ้านต่างๆก็น่าจะลบเลือนไปมากนะครับแต่ที่เรายังรักษาสิ่งเหล่านี้ให้ลูกหลานได้เห็นให้ลูกหลานได้รู้
ค่ะ
ให้เขามีส่วนร่วมเนี่ยเพราะว่าเรารักษาประเพณีเหล่านี้เอาไว้ มันมีคุณค่านะครับผมว่าบางเรื่องเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าประเด็นเศรษฐกิจด้วยซ้ำไป ก็อยากจะแบ่งปันความรู้อันนี้ให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ที่บางที่เนี่ยอย่างกรณีแบบนี้นะครับที่ติดแม่น้ำตรงข้ามพระบรมมหาราชวัง ถามว่าถ้าไม่เป็นหน่วยงาน ของรัฐไม่เป็นหน่วยงานรัฐทหาร คำถามก็คือจะเป็นอะไร
ค่ะ
นะครับขนาบข้างของกรมอู่คือวัดนะครับ
ค่ะ
วัดเครือวันกับวัดระฆังโฆสิตารามซึ่งก็เป็นวัดสำคัญตั้งแต่สมัยโบราณอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็รักษาพื้นที่เหล่านี้เอาไว้ให้เป็นของส่วนรวมครับ
ค่ะ
เอาละกองทัพเรือเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลพื้นที่ทั้งหมดก็จริงแต่จริงๆแล้วก็คือสมบัติของประเทศสมบัติของสังคมทุกคน เราก็ได้เรียนที่นี่เรามีพิพิธภัณฑ์อู่เรือหลวงเฉลิมพระเกียรตินะครับ84 พรรษาของรัชกาลที่9นะครับก็ประชาชนทั่วไปก็สามารถมาดูได้
ค่ะ
ก็จะมีเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยครับแม้กระทั่งกระบวนการในการสร้างเชือกฉุดชักแบบนี้เราก็เก็บรักษาไว้ที่นั่นด้วยนะครับเรือโบราณเราก็เก็บไว้ หรือกระบวนการในการออกแบบเรือ กระบวนการในการต่อเรือ กระบวนการในการซ่อมสร้างเรือสำคัญสำคัญเนี่ยเราเก็บหลักฐานพวกนี้ไว้หมดครับ
เก็บองค์ความรู้ไว้หมด แล้วก็คือ เรียกว่าเจ้าหน้าที่ข้าราชการผู้บังคับบัญชาแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ต้องมีพันธกิจสำคัญที่จะต้องสืบทอดสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับข้าราชการรุ่นใหม่ๆเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ๆที่เข้ามาอย่าง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
คนที่ทำ ในพระราชพิธีในครั้งนี้เนี่ยต้องคัดไหมคะ
ครับ อันนี้เป็น
หรือว่าทุกคนสามารถที่จะทำได้
ก็เป็นหมวดของงานนะครับคืออย่างช่างตัดเย็บเนี่ยก็มีเฉพาะช่างเชือกรอกก็มีเฉพาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอาชีพเฉพาะที่ มีอยู่ไม่กี่แห่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกในเมืองไทยก็มีอยู่ไม่กี่ที่
ค่ะ
ในโลกนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ที่แล้วเพราะเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปเป็นอย่างอื่นหมดแล้วแต่เนื่องจากว่าเรายังรักษา
ค่ะค่ะ
งานพวกนี้ไว้นะครับเรือบางลำของกองทัพเรือก็ยังเชือกก็ต้องผลิตที่นี่ครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการผลิตธงชาติ
ค่ะ
การทำธงราชนาวีที่มีช้างอยู่ตรงกลางนะครับก็ทำที่นี่นะครับ
อ๋อดังนั้นแปลว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนมีทักษะมีประสบการณ์ในเรื่องนี้
ก็ต้องสืบสานองค์ความรู้ใช่ครับ แล้วเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือ
ค่ะ
นะครับมันก็เรารับมาตั้งแต่เด็กมันจบม.3 มานะครับแล้วก็มาฝึกงานกับเรา3 ปีจบแล้วก็บรรจุเป็นพนักงานราชการ
ค่ะ
ที่ได้สอบได้ที่ต้นๆก็จะบรรจุเป็นทหาร
ค่ะ
นะครับเพื่อจะได้เขาจะได้มีเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นไปบางคนก็ไปจบปริญญาตรีมาก็มีบางคนก็ไปจบโทเอกก็มีนะครับ
ค่ะ
บางคนจบจากโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือไปเป็นนักกฎหมาย
อย่างนั้นก็มี
นะครับนักกฎหมายมือหนึ่งของเราเนี่ยนะครับในของกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นนักเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือนะครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจมาก
แปลว่าสุดแท้แต่เส้นทางของแต่ละคนที่
ใช่ครับครับ
จะขวนขวายในการก้าวหน้าต่อไปแต่ว่าก็เปิดโอกาสให้ทุกคน
ครับ แต่เราปูทางไว้ให้หมายความว่าอย่างที่นี่เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราก่อตั้ง กรมอู่ทหารเรือตั้งกองทัพเรือ ตั้งสมัยรัชกาลที่ 5สิ่งแรกที่พระองค์ท่านสร้างคือโรงเรียน
ค่ะ
และท่านสร้าง2ระดับนะครับโรงเรียนนายสิบก็คือโรงเรียนช่างนี่แหละ นะครับแล้วก็โรงเรียนนายร้อยก็คือโรงเรียนในเรือปัจจุบันคือสร้างตั้งแต่คนที่จะมาเป็นช่างเคยดูแลระบบทั้งหมดสร้างผู้บริหารสร้างนักรบนะครับสร้างขึ้นมา2ระดับเพราะการสร้างคนเป็นหัวใจของการสร้างในทุกเรื่อง
ค่ะค่ะ
เหมือนกันครับที่นี่เราก็เลยต้องสร้างคนเหมือนกันต้องคอยฝึกคนคอย
ค่ะ
รวบรวมกำลังใจ
ค่ะ
กำลังปัญญาทุกคนให้คิดตรงกัน
ค่ะ
ให้ทำงานรวมกันได้เพราะงานที่เราทำเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ได้มีส่วนร่วมถวายงานในการทำเชือกฉุดชักราชรถในพระราชพิธีนี้เพื่อที่จะถวายแด่พระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทุกคนรักและก็เทิดทูนยิ่งชีวิตกันค่ะ
งานอันนี้มันเป็นความละเอียดอ่อนที่ทุกคนต้องรู้น้ำหนักมือตัวเองเขาเรียกน้ำหนักมือ การเย็บลงไปการดึงเชือกขึ้นมาการดึงผ้าประสานเข้าหากัน แล้วก็ ทำยังไงให้เป็นเกลียวตีเกลียวขึ้นมาแล้วก็มีการให้ตัวได้ด้วย เพราะถ้าไปเย็บตึงอย่างเดียวมันก็ขาดแต่ถ้าไม่ตึงมันก็ไม่สวย นี่คือความยากอันนี้เริ่มของจริงแล้วครับสำรองเสร็จหมดแล้ว สำรองชุดซ้อมชุดซ้อมเสร็จหมดแล้วอันนี้เป็นที่ใช้ในงานจริงทุกๆคนภาคภูมิใจ ได้น้อมถวายงานแด่พระองค์ท่าน สุดใจครับ สุดฝีมือกันทุกคน จะไม่ให้พลาด จะไม่ให้แบบ เสียชื่อ ของตัวเองเพราะมันเป็น <coughs> ความภาคภูมิใจครั้งสุดท้ายที่ทำให้พระองค์ท่าน
ก็วันหนึ่งก็ได้ถ้า เต็มที่เลยนะคะก็ได้ วันหนึ่งก็ได้เส้นหนึ่งอะค่ะ ค่ะหนึ่งเส้นจะมีห่วงอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยแล้วก็ทางยาวแล้วแต่ความยาวค่ะ ขอให้แบบว่า มัน แน่นนะคะแน่นแล้วก็ มันมีความยืดหยุ่นอะค่ะไม่ให้ตึงเกินไปตึงเกินไปก็จะขาดค่ะหย่อนเกินไปก็ไม่สวยไม่ขึ้นลายเชือกอะค่ะ ต้องทำให้พอดีพอดีค่ะ รู้สึก ดีใจภาคภูมิใจค่ะที่ได้ถวายงานเป็นครั้งสุดท้ายให้ในหลวงของเราอะค่ะ เต็มใจทุกคนค่ะ ทำงานเต็มที่ค่ะตอนนี้ ค่ะ
สุดท้ายค่ะ ในฐานะของผู้อำนวยการอู่ทหารเรือธนบุรี ในฐานะของทหารเรือทหารของพระราชา แล้วก็ได้มีโอกาสถวายงานสำคัญในครั้งนี้นะคะ อยากจะบอกประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนคนรุ่นหลังยังไงคะ
ก็พวกเราทุกคนนะครับเกิดมาในแผ่นดินนี้ มีหน้าที่ติดตัวมาด้วยนะครับเพราะเรามีโอกาสได้ เรียนหนังสือมีโอกาสได้อยู่ในสังคมที่สงบสุขมีโอกาส อยู่ในบ้านเมืองที่อาหารอร่อย บ้านเมืองที่มีประเพณีที่สวยงาม เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องรักษาไว้ด้วยนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยจำเป็นต้องศึกษาจำเป็นต้องติดตามจำเป็นต้องใส่ใจนะครับไม่งั้นแล้วองค์ความรู้พวกนี้จะเลือนหายไปนะครับ
ค่ะ
เราไปยินดีปรีดากับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยบางทีของโบราณพวกนี้มีค่านะครับบางทีตอนเราเป็นเด็กเราไม่รู้แต่พอ โตขึ้นเนี่ยเราก็จะเข้าใจถึงความสำคัญของเรื่องพวกนี้ ต้อง ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับงาน ใหญ่ในปีนี้เนี่ยเป็นงานที่ทุกคนควรจะมีส่วนร่วมทุกคน ควรจะมี เป็นการรวมใจกันครั้งสุดท้ายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่านนะครับก็อย่างกรณีของข้าราชการกรมอู่ทหารเรือทุกคนเนี่ยเราก็ช่วยกันเต็มที่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานบางงานเนี่ยเราทำกันมาตั้งแต่โบราณนะครับเพราะเชือก สมัยก่อนเนี่ยถ้าไม่จะเป็นเชือกผูกช้างผูกม้าผูกเรือผูกอะไรผูกแพต่างๆสมัยก่อนเนี่ยก็ทำกันที่นี่ เดี๋ยวนี้เราก็ยังรักษาองค์ความรู้นี้ไว้อยู่นะครับเอาละ อาคารอาจจะเก่าคนก็อาจจะชราภาพไปบ้าง แต่ใจยังเต็มที่ครับแล้วก็เป็นถือว่าเป็นการทำงานเพื่อถวายพระองค์ท่านด้วยเราเต็มที่กับเรื่องพวกนี้อย่างเต็มอกเต็มใจทุกคนนะครับ
ค่ะ สุดชีวิตเลยนะคะ
ครับ
วันนี้กราบขอบพระคุณท่านมากค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้ แล้วก็ให้ได้ติดตามความคืบหน้าในการถวายงานสำคัญในครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ยินดีครับ
และนี่ก็คือพลเรือตรีดร.สมัย ใจอินทร์ผู้อำนวยการอู่ทหารเรือธนบุรีกับเรื่องของการถวายงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ท่านดร.สมัยและดิฉันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ